แต่ละคนเนี่ย รับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันทีนี้
ถูกต้องค่ะ
ก่อนที่เราจะจัดพอร์ตเนี่ย
เราต้องวัด
ต้องประเมินก่อนใช่ไหม
เหมือนไปหาคุณหมอ
วัดความดันวัดอะไรก่อน <chuckles>
วัดความดัน วัดว่าเราอ่ะมีรับความเสี่ยงได้แค่ไหนเพราะว่าใน
ค่ะ
mobile app ทุกคนมีมือถือใช่ไหมคะ
ค่ะ
วันที่ท่านเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของ eSpring แล้วเนี่ยก็ล็อกอินเข้าไปคือ register login เข้าไปนะคะเหมือนเรามีแอปตัวหนึ่ง นะคะก็เรียก
ค่ะ
eSpring M Choice App
แล้วก็ประเมินเข้าไป
ประเมินหน้าแรกก็จะจับคุณประเมินเลยหน้าแรกเขาจะจับคุณประเมินเลยเหมือนคุณทำ
ว่ารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน
ตอบคำถาม10ข้อออกมาเป็นคะแนนแล้วคะแนนก็จะออกมาเป็นว่าคุณเสี่ยงต่ำกลางสูง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาจะ recommend เลยว่า ถ้าปานกลางคุณอาจจะมีหุ้นอยู่ประมาณ 40% ประมาณ 40% ปุ๊บก็จะมาหน้าโดนัทเลยคุณก็ matching เลยหน้านี้หน้าอีก
อ๋อ
เป็นโดนัทเลยเนี่ยค่ะ
หน้าถัดไปใช่ไหม
ซ้ายสุด เห็นไหมคะตราสารหนี้หมดเลย
ก็คือพอประเมินเสร็จแล้วความเสี่ยงแต่ละบุคคลแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ
ก็มาดูว่าถ้าความเสี่ยงของเราเนี่ยอยู่ซ้ายสุดระดับต่ำ
ก็มาดูว่า ของหุ้นเนี่ยมีกี่ ใช่ค่ะ
ก็ไม่ต้องไปไหนไกลแล้วค่ะก็คือ
ค่ะ